ชาวราศีพฤษภฮะดาวอาทิตย์ย้ายนะครับวันที่ สิบเจ็ด กันยาถึง สิบเจ็ด ตุลานะฮะชีวิตมีอะไรขยับบ้างนะครับมาครับเรื่องแรกคือเรื่องของการงานนะครับงานขยับเพิ่มมากขึ้นและหนำซ้ำมันจะเป็นงานนอกงานส่วนตัวหรือภารกิจที่เราคิดหรือต้องการอยากทำจะมีการขยับขยับขยายออกมาได้ทำนะฮะเรียกว่านอกจากงานหลักนะฮะที่เยอะตามปกติของเขาอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันมีงานพิเศษ งานส่วนตัว งานหรือไอเดียที่เราอยากทำมันจะหยิบจับขยับขยายได้ทำนะครับนี่คือจุดเด่นมากๆเลยแล้วก็ดาวที่เกี่ยวข้องดาวอาทิตย์นะครับที่ย้ายรอบนี้ไปกระตุ้นตำแหน่งปุตตะนะฮะแล้วมันอยู่กับดาวพุธด้วยที่ทั้งพูดถึงเนี่ยมันยังหมายถึงการคุยเจรจาติดต่อต่อรองนะฮะที่จะพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญมันก็สามารถพูดคุยแล้วสำเร็จนะครับแสดงว่าเรื่องแรกครับสิ่งที่ขยับคือภารกิจ งอกหรือว่างานใหม่ๆหรือภารกิจส่วนตัวที่อยากทำจะขยับขยายเป็นพิเศษนะครับ ฉะนั้นถ้าดูโดยรวมนะฮะอย่างแรกเลยถ้ามี ไอเดียเพื่อนๆมีไอเดียความคิดอยากทำอะไรส่วนตัวไหม บางคนอยากค้าขายนะฮะ บางคนอยากจะเรียนคอร์สพิเศษอ่าก็ได้นะครับอยากหาความรู้ส่วนตัว อยากจะไปเรียนคอร์สลงทุนคอร์สอาหารหรือคอร์สงานฝีมือนะครับหรือบางทีจะไปเรียน ค้าขายทำอสังหาริมทรัพย์หรือเรียนประกันทำอะไรก็ตามนะครับคือมันได้ความรู้ใหม่ๆนะฮะฉะนั้นแสดงว่าการขยับรอบนี้มันเป็นการขยับที่วางอนาคตหรือเดินตามเส้นทางที่อนาคตมันจะเกิดขึ้นนะครับแปลว่าวางแผนอนาคตล่วงหน้าได้นะครับนี่คือการขยับเรื่องแรกนะครับเรื่องที่สองนะครับการขยับคือตัวเองนะฮะเขาเรียกว่าชีพจรลงเท้า ดาวอาทิตย์คือพันธุโคจรในตำแหน่งปุตตะนะครับแสดงว่าช่วงนี้เพื่อนๆจะอยู่ไม่ค่อยติดที่อยู่ไม่ค่อยติดบ้านนะครับเดี๋ยว เลิกงานเสร็จปกติกลับบ้านอ่าเดี๋ยวก็จะมีเหตุให้ไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับ หรือวันหยุด กลายเป็นว่าเดี๋ยวก็มีนัดหมายบางทีไปหาญาติพี่น้องไปหาเพื่อนหรือว่าพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับใดๆก็ตามมันหมายถึงดวงชีพจรลงเท้านะครับการขยับรอบนี้คือ มีเกณฑ์เดินทางบ่อย ไม่ค่อยได้เข้าบ้านหรือว่าอยู่กับครอบครัวเหมือนเดิม แล้วก็สำคัญนะฮะช่วงนี้ถ้าใคร ที่กำลังทำอะไรเกี่ยวข้องกับบ้านนะครับบ้านขยับ คืออาจจะมีการตกแต่งต่อเติมซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนโอเคได้หรือ ซื้อของสำคัญซื้อของมีค่าของมีราคาหรือซื้อของที่อยากได้เข้าบ้านนะครับซื้อให้กับตัวเองซื้อให้กับคนในครอบครัวก็เกี่ยวข้องด้วยนะครับฉะนั้นนั่นแปลว่าช่วงนี้ดวงเกี่ยวกับครอบครัวเรื่องของบ้านเรื่องของที่อยู่อาศัยจะตกแต่งต่อเติมซ่อมบ้านในช่วงนี้ก็มีแล้วก็ใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวนะครับใช้จ่ายซื้อของเข้าบ้านอย่างที่บอกฮะซื้อ ของอยากได้ซื้อของสำคัญซื้อเฟอร์นิเจอร์หรือบางทีจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเออเข้าบ้านก็เกี่ยวด้วยนะครับ จังหวะดาวอีกอย่างนะฮะมันเป็นช่วงที่ มีดวงอย่างนี้ไปก็คือตั้งแต่สิบเจ็ดกันยาถึงสิบเจ็ดตุลานะครับมีเกณฑ์ของการเดินทางออกไปที่ที่เราอยากไปมานานที่ที่เราไม่เคยไปมาก่อนที่ที่เรา บางทีนะฮะมีคนชวนหรือพาไปนะครับที่ที่เราไปแล้วมีความสุขนะครับก็เกี่ยวนะฮะแสดงว่าจะมีการเดินทางแล้วแถมไปในที่ที่เราไปแล้วรู้สึกมีแรงบันดาลใจอ่าบางคนนะ ไปเรียนก็มีนะฮะเออไปเรียนเออที่ไกลหน่อยนะฮะบางคนก็ไปเที่ยวกับคนในครอบครัวนะครับที่ผมดูโดยรวมนะฮะว่า สิ่งที่ขยับก็คือร่างกาย ความสุขส่วนตัวขยับดีขึ้นแล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามามากขึ้น แล้วก็เงินนะครับเงินหมุนอ่าเงินหมุนเยอะนะ ช่วงนี้อย่างที่บอกว่ามีเกณฑ์ได้ซื้อของหรือจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัว ก็เงินก็ขยับนะครับแต่เป็นการขยับออกนะฮะ มันดีตรงที่มันมีเงิน ให้ใช้จ่ายนะครับเพราะว่าถ้าเงินมันไม่ดีดวงมันไม่มีเกณฑ์การได้ซื้อของหรอกถูกไหมฮะเนี่ยครับเพราะนั้นจังหวะดาวเด่นเรื่องของงานนะครับผมสรุปให้ฟังนะฮะเรื่องของการหมุนเงินหมุนทันเวลาหรือถ้าจำเป็นต้องหมุนเงินก็สามารถหมุนได้นะฮะหรือซื้อของได้ของที่ถูกใจซื้อของให้คนที่รักซื้อของให้กับตัวเองช่วงนี้ก็ขยับขยายขยื่นเป็นพิเศษแล้วก็เดินทางอาจได้ไปในที่ที่อยากไปในที่ที่เราอยากไปมานานหรือไม่ได้ไปมานานนะครับหรือได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานนะครับ แล้วก็สุดท้ายอยู่ไม่ค่อยติดที่อยู่ไม่ค่อยติดบ้านดวงชีพจรลงเท้า คืออาจจะเลิกงานแล้วมีนัด วันหยุดก็มีนัดอ่าหรือ เลิกงานแล้วแต่งานเยอะกว่าเดิมก็ต้องอยู่ทำงานนะเออกลับบ้านช้าหน่อยนะฮะเออเวลาที่มีให้กับ ตัวบ้านนะครับน้อยลงนะครับประมาณนี้ครับแต่ไม่ซีเรียสนะฮะแต่เล่าให้ฟังว่าอะไรขยับบ้างก็มีดังนี้นะครับฉะนั้นมีไอเดียอะไรที่อยากทำลองคิดแล้วก็ลงมือได้เลยนะครับโอเคครับโชคดีครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะฮะสวัสดีครับ